สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูดาวอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเป็นไงกันบ้างคะครั้งที่แล้วกลับไปทบทวนความรู้แล้วก็สืบค้นข้อมูลกันเพิ่มเติมบ้างไหม ครั้งที่แล้วนะคะจากที่คุณครูได้เกริ่นไปนะคะก็ทราบกันแล้วว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของไทยนั้นคือใครตกลงจำได้ไหมคะ อ่านั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะคะหรือว่ารัชกาลที่สี่นะคะเหตุผลที่ท่านเนี่ยได้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของไทยนะคะก็เพราะว่าท่านเนี่ยได้มีการทำนายเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคาที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะได้อย่างแม่นยำนะคะส่วนอุปกรณ์หรือนวัตกรรมที่ได้ใช้ในการศึกษานั้นก็คือกล้องโทรทัศน์ใช่ไหมล่ะคะกล้องโทรทัศน์ อ่ะเมื่อวานครูดาวบอกแล้วว่าให้นักเรียนอะสืบค้นเพิ่มเติมไปนะคะกล้องโทรทัศน์ที่ เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยก็จะเป็น กล้องที่ใช้ในการสำรวจ หรือหรือว่า สืบค้นนะคะวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าชนิดต่างๆนะคะวัตถุเหล่านั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยได้ทำการศึกษา วัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะซึ่ง กล้องโทรทัศน์ที่ครูให้นักเรียนเนี่ยกลับไปสืบค้นก็มีอยู่สองแบบด้วยกันใช่ไหมล่ะคะนั่นก็คือประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นกล้องโทรทัศน์ที่เป็นแบบหักเหแสงกล้องโทรทัศน์ที่เป็นแบบหักเหแสงจำได้ไหมคะว่าเราใช้ เลนส์ชนิดใด ในการประกอบ นั่นก็คือเลนส์นูนค่ะแต่ถ้าเป็นกล้องโทรทัศน์แบบ สะท้อนแสงก็จะเป็นกล้องเอ่อก็จะเป็น เลนส์เว้านะคะที่ใช้ในการ ประกอบอุปกรณ์นะคะซึ่ง เทคโนโลยีที่จะไปสำรวจอวกาศเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะ กล้องโทรทัศน์อย่างเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ย ไปรู้จักกับ เทคโนโลยีที่เราใช้ในการสำรวจ อวกาศนะคะชนิดที่สองกันนะคะจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวนักเรียนรอชม คลิปนี้ดูก่อนนะคะ
สวัสดีครับเจมส์กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
สวัสดีครับ ตอนเนี้ยผมกำลังดูดาวอยู่ครับ
ท่าทางเจมส์จะชอบเรื่องดวงดาวจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ ผมน่ะชอบมากๆ เมื่อครู่เนี้ยผมดูข่าวในทีวี เห็นข่าวที่เขาใช้จรวดเป็นพาหนะที่นำยานอวกาศไปสำรวจดวงดาว ผมเลยอยากจะลองสร้างจรวดจังเลยอะครับ จะได้พายานอวกาศของผมออกไปสำรวจดาวบ้าง
เหรอจ๊ะ ก่อนอื่นเจมส์ต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับจรวดให้ละเอียดก่อนนะจ๊ะ
ครับ เมื่อสักครู่อะผมนั่งหาข้อมูลในแท็บเล็ตแล้วครับ แต่มันเป็นข้อมูลที่ยากเกินไปอะผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลย
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะ พี่กำลังจะอธิบายให้น้องๆฟังเรื่องจรวดและการเคลื่อนที่อยู่พอดี เจมส์สนใจอยากจะฟังด้วยไหมล่ะ
สนใจสิครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่จะอธิบายให้เจมส์และน้องๆฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อพูดถึงจรวดน้องๆหลายคนคงจินตนาการไปแตกต่างกันใช่ไหมครับ จริงๆแล้วจรวดเนี่ยคือพาหนะหรือว่าอุปกรณ์ที่นำยานอวกาศ ดาวเทียม หรืออุปกรณ์ประเภทอื่นขึ้นสู่อวกาศ จรวดเป็นเครื่องยนต์ที่มีพลังงานสูงที่สามารถเพิ่มความเร็วได้ การส่งดาวเทียมหรือยานอวกาศขึ้นสู่อวกาศ จะต้องอาศัยจรวดที่มีแรงขับดัน และก็ความเร็วสูง สามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกได้นั่นเองครับ และการปล่อยจรวดส่วนใหญ่นะจะใช้จรวดที่ใช้แล้วทิ้ง ซึ่งก็คือเมื่อจรวดพายานอวกาศออกไปยังนอกโลกแล้ว ยานอวกาศจะสลัดจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงหมดแล้วทิ้ง และชิ้นส่วนของจรวดที่ตกลงมานั้นก็จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก จรวดระบบนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้เพียงครั้งเดียว พาหนะประเภทนี้มักจะประกอบไปด้วยจรวดหลายท่อน จรวดหลายท่อนก็คือจรวดที่มีส่วนขับดันสองส่วนขึ้นไป แต่ละส่วนมีเครื่องยนต์และบรรจุเชื้อเพลิง เมื่อจรวดท่อนหนึ่งใช้เชื้อเพลิงหมดจะถูกปลดทิ้ง และจรวดท่อนต่อไปจะหยุดเครื่องยนต์เพื่อขับดันน้ำหนักบรรทุกให้ถึงระดับความสูงที่กำหนดไว้ จรวดประเภทนี้จะมีท่อนล่างใหญ่ที่สุดและท่อนบนเล็กที่สุด
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าโลกของเรามีแรงโน้มถ่วงเพื่อดึงดูดสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้สามารถอยู่บนพื้นโลกได้ ถ้าโลกของเราไม่มีแรงโน้มถ่วง จะทำให้ทุกสิ่งบนโลกลอยสู่อวกาศ เพราะฉะนั้นในการสร้างจรวดที่เป็นพาหนะที่นำยานอวกาศออกไปนอกโลก จึงต้องเป็นจรวดที่มีความเร็วและเคลื่อนที่ต้านแรงโน้มถ่วง หรือเคลื่อนที่ในทิศตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้ เราแบ่งประเภทของจรวดตามชนิดของเชื้อเพลิงออกเป็นสองประเภทคือ จรวดเชื้อเพลิงแข็งมีโครงสร้างไม่สลับซับซ้อน แต่เมื่อการเผาไหม้เชื้อเพลิงเกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถหยุดได้ จรวดเชื้อเพลิงเหลวมีโครงสร้างสลับซับซ้อน เพราะต้องพอเก็บเชื้อเพลิงเหลวและออกซิเจนเหลว ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง และยังต้องมีท่อและปั๊มเพื่อลำเลียงเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์เพื่อทำการเผาไหม้ จรวดเชื้อเพลิงเหลวมีข้อดีคือสามารถควบคุมปริมาณการเผาไหม้และปรับทิศทางของกระแสแก๊สได้ ต่อไปเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ของจรวดนะครับ น้องๆคงจะเคยเห็นแล้วครับว่าเมื่อเราจะส่งยานอวกาศออกไปนอกโลกนั้นน่ะเราจะตั้งให้อยู่ในแนวดิ่งไม่ใช่แนวราบเหมือนเครื่องบิน นั่นก็เพราะว่าเราไม่สามารถยิงจรวดขึ้นแนวราบได้ เพราะโลกมีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่ ความหนาแน่นของอากาศจะต้านทานให้จรวดเคลื่อนที่ช้าลงและตกลงซะก่อน ดังนั้นเราจึงส่งจรวดขึ้นสู่ท้องฟ้าในแนวดิ่ง แล้วค่อยปรับวิถีให้โค้งขนานกับผิวโลก ความแตกต่างระหว่างเครื่องบินไอพ่นและจรวด เครื่องยนต์ของเครื่องบินต้องอาศัยอากาศทั้งในการสร้างแรงยกและการเผาไหม้ ทำให้เกิดแรงดันไปข้างหน้าจนปีกสามารถสร้างแรงยกทำให้เครื่องลอยขึ้นได้ ส่วนจรวดบรรจุเชื้อเพลิงและออกซิเจนไว้ภายใน เมื่อทำการเผาไหม้จะปล่อยแก๊สร้อนพุ่งออกมา ดันให้จรวดพุ่งไปในทิศตรงกันข้าม จรวดไม่ต้องอาศัยอากาศภายนอก มันจึงเดินทางในอวกาศได้ น้องๆครับ หลังจากที่เรียนรู้เรื่องจรวดกันแล้ว น้องๆลองมาทำกิจกรรมสนุกๆ เพื่อทดสอบความเข้าใจจากที่เรียนมากันดีกว่านะครับ น้องๆก็คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อทำกิจกรรมได้เลยครับ จรวดคือเครื่องยนต์ที่เป็นพาหนะที่นำยานอวกาศหรือดาวเทียมออกสู่นอกโลก เมื่อเราจะส่งยานอวกาศออกไปนอกโลกโดยใช้จรวดเป็นพาหนะ เราตั้งให้จรวดอยู่ในแนวดิ่ง เพราะเราไม่สามารถยิงจรวดขึ้นในแนวราบได้ เพราะว่าโลกมีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่ ความหนาแน่นของอากาศจะต้านทานให้จรวดเคลื่อนที่ช้าลงและตกลงซะก่อน ดังนั้นเราจึงส่งจรวดขึ้นสู่ท้องฟ้าในแนวดิ่ง แล้วค่อยปรับวิถีให้โค้งขนานกับผิวโลก ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปพบกับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวกันแล้วแหละครับน้องๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ จรวดสามารถแบ่งตามชนิดของเชื้อเพลิงออกเป็นสองประเภทคือ จรวดเชื้อเพลิงแข็งและจรวดเชื้อเพลิงเหลว จรวดเชื้อเพลิงแข็งมีโครงสร้างไม่สลับซับซ้อน แต่เมื่อการเผาไหม้เชื้อเพลิงเกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถหยุดได้ จรวดเชื้อเพลิงเหลวมีโครงสร้างสลับซับซ้อน เพราะต้องมีถังเก็บเชื้อเพลิงเหลวและออกซิเจนเหลว ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง และยังต้องมีท่อและปั๊มเพื่อลำเลียงเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์เพื่อทำการเผาไหม้ จรวดเชื้อเพลิงเหลวมีข้อดีคือ สามารถควบคุมปริมาณการเผาไหม้และปรับทิศทางของกระแสแก๊สได้ จรวดหมายถึงพาหนะหรืออุปกรณ์ที่นำยานอวกาศ ดาวเทียมหรืออุปกรณ์ประเภทอื่นเข้าสู่อวกาศ จรวดเป็นเครื่องยนต์ที่มีพลังงานสูงที่สามารถเพิ่มความเร็วได้ การส่งดาวเทียมหรือยานอวกาศขึ้นสู่อวกาศจะต้องอาศัยจรวดที่มีแรงขับดันและความเร็วสูงสามารถเอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลก โลกของเรามีแรงโน้มถ่วงเพื่อดึงดูดสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้สามารถอยู่บนพื้นโลกได้ ถ้าโลกของเราไม่มีแรงโน้มถ่วงจะทำให้ทุกสิ่งบนโลกลอยออกนอกอวกาศ
เป็นไงกันบ้างคะดูจบแล้วใช่ไหมคะอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอเพิ่มเติมความรู้นะคะที่ เกี่ยวข้องกับจรวดของเราที่เราจะศึกษานะคะซึ่ง ครูไม่สามารถที่จะผลิตจรวดให้นักเรียนเนี่ยได้ดูได้นะคะจรวดมันก็เหมือนกับลักษณะการทำงานที่นักเรียนพับกระดาษเป็นจรวดใช่ไหมคะนักเรียน พับกระดาษพับกระดาษเป็นจรวดเนี่ยนักเรียนก็ โยนขึ้นไป สักพักหนึ่งมันลอยขึ้นไปแล้วมันก็จะตกลงใช่ไหมคะนั่นคือลักษณะการทำงานอันนี้ก็เช่นกันนะคะ ลักษณะของการทำงานของจรวดเนี่ยก็ เป็นไปในลักษณะของการที่ ต้องขึ้นเพื่อ ต้านแรงดันหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ โดยปกติแล้วแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็จะ ดึงให้วัตถุเนี่ยตกลงข้างล่างเสมอนะคะแต่ในส่วนของจรวดเนี่ยจะเป็นระบบของการทำงานที่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เมื่อปล่อยจรวดขึ้นแล้วว่าจรวดเนี่ยก็จะลอยขึ้นไปด้านบนนะคะอย่างเช่นนักเรียนเป่าลูกโป่งนะคะอ่ะต่อไป ก็จะเป็นถ้านักเรียนต้องการที่จะ ลองทำจรวดนักเรียนก็ใช้ลูกโป่งนะคะเป่าลม ไม่ต้องมัดปากนะคะเป่าลมแล้วนักเรียนก็ลองปล่อยดูซิว่า ลูกโป่งเนี่ยมันสามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานเท่าไหร่ ถ้า อากาศที่อยู่ภายในลูกโป่งเยอะก็อาจจะอยู่ได้นานขึ้นถ้าอากาศในลูกโป่งน้อยก็จะอยู่ได้ น้อยลงนะคะมันก็เหมือนกับ แก๊สที่บรรจุอยู่ใน ตัวของจรวดนะคะถ้า มีแก๊สมากจรวดก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะถ้ามีแก๊สน้อยก็จะอยู่ได้น้อยนะคะ ลักษณะของจรวดนะคะถ้าเราแบ่งลักษณะ ตามเชื้อเพลิงที่บรรจุอยู่ในจรวดก็สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะก็คือจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งกับจรวดที่ใช้ เชื้อเพลิงเหลวนะคะซึ่ง จรวดที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ ไม่ต้องมีถังแก๊สไม่ต้องมีอะไรนะคะ ปล่อยปุ๊บก็จะเกิดการเคลื่อนที่แต่ข้อเสียของมันก็มีแค่ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันเผาไหม้แล้วเนี่ย มันจะเผาไหม้จนหมดทีเดียวไม่สามารถที่จะหยุดมันได้แต่ถ้าเป็นเชื้อเพลิงเหลวอ่ะเราสามารถควบคุม ปริมาณของแก๊สที่อยู่ข้างในเนี่ยว่าหยุดแค่นี้นะพอแค่นี้นะเราสามารถควบคุมได้นะคะแต่ถ้าเป็นเชื้อเพลิงแข็งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลย นะคะข้อดีข้อเสียมันก็จะต่างกันนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะพอจะเข้าใจเพิ่มเติม มากขึ้นแล้วยังนะคะ ทีนี้ นะคะ เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปจบแล้วเนี่ย ขอแค่นักเรียนสรุป เป็นความรู้ของตัวเองเป็นสาระสำคัญนะคะสรุปโดยใช้แผนผังความคิดอ่ะทีนี้แผนผังความคิดเนี่ยบางคน ไม่ว่าครูจะสอนไปเท่าไหร่นักเรียนก็ อยากจะฉันอยากจะทำแบบเนี้ยเออ แต่มันไม่ใช่แผนผังความคิดนะคะแผนผังความคิดก็คือการนำความคิดของนักเรียนที่ได้จากการศึกษาสืบค้นข้อมูลมาเนี่ยมาสรุปจำแนก ออกเป็นส่วนออกเป็นสาระสำคัญว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะถ้า นักเรียนไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะนะคะอันดับแรกนักเรียนจะต้องเริ่มหัวข้อก่อนนะคะหัวข้อที่นักเรียนศึกษาคืออะไรอ่ะจรวดใช่ไหมคะ อ่า จรวดซึ่งเป็นเทคโนโลยีอวกาศชนิดหนึ่งนะคะนักเรียนก็บอกว่าฉันน่ะจะรุปจะสรุปเรื่องจรวดเนี้ย และจะมีอะไรบ้างอ่ะอันดับแรก จรวด การทำงาน การทำงานของจรวดเป็นยังไง อ่าจรวดเมื่อกี้ที่เรียนได้ดูไปจรวดก็คือเอ่อ การที่ นำเอ่ออาจจะเป็นยานพาหนะอาจจะเป็นขนส่งนะคะ พวกขีปนาวุธพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะขึ้นไปบน ยานอวกาศด้านบนสถานีอวกาศด้านบนนะคะขึ้นไปเพื่ออะไรขึ้นไปสำรวจดวงดาวต่างๆลักษณะการทำงานเป็นยังไง นักเรียนก็อธิบายความรู้ไป อ่ะแล้วชนิดของจรวด ชนิด ของจรวด จรวด เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีสองชนิดด้วยกันสองชนิดนั้นมีอะไรบ้าง อ่า จรวดเชื้อเอ่อเชื้อเพลิงแข็งกับเชื้อเพลิงเหลว นะคะแล้วนักเรียนก็อธิบายไปว่าเชื้อเพลิงแข็งเป็นยังไงเชื้อเพลิงเหลวเป็นยังไงต่อไป อ่าการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของจรวดเป็นยังไงเราบอกว่าเมื่อกี้ที่เราดูเขาบอกว่าจรวด เขาจะให้เคลื่อนที่ในแนว ดิ่ง นะคะทำไมถึงเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนักเรียนก็อธิบายไปนะคะนี่คือลักษณะของการทำ mind map หรือว่าแผนผังความคิดในลักษณะนี้นะคะอ่ะนักเมื่อนักเรียนได้ หัวข้อสาระสำคัญแล้วทีนี้นักเรียนก็สามารถ ดูวิดีโอ หลายๆรอบแล้วก็สามารถนำมาสรุปเป็นแผนผังความคิดของนักเรียนได้นะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็ มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ